โอ้ยโอ้ยโอ้ยสงสัยต้องให้ตาเก็บลูกแดงแล้วเดี๋ยวฉันจะเก็บลูกดำ เก็บลูกบลูเบอร์รี่นะคะโอ้ย เราได้ประมาณถังครึ่งเนาะ ไปคัดทำความสะอาดเอา เนี่ยค่ะฝนไล่แล้วค่ะทุกคน ทุกคนลูกค้ามารับเรียบร้อยแล้วนะคะสามสิบยูโรประเดิมถังแรกของเราในปีนี้เนาะ
Tuli. Se menee mobiililla se pallo.
อีกครั้งหนึ่งอูเดสตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อื มนี่ทุกคนวันนี้เราเพาะถั่วงอกนะคะ ลากยาวไปนิดนึงนะคะก็เอาไว้กินกับขนมจีนเนาะส่วนมุมนี้ก็คือเห็ดค่ะเมื่อวานไปเก็บเห็ดมา ได้มานิดหน่อยนะคะกำลังจะ เห็ดเหลืองนะคะบ้านบ้านนี้เขาก็เรียกตามภาษาไทยคือเห็ดเหลืองนะคะเห็ดมันปูฝรั่งนั่นเอง เดี๋ยวจะล้างเอาไปให้แม่ย่านะคะแม่ย่าบอกว่าเก็บมาให้ฉันหน่อยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเรามาที่ร้าน ของแม่น้องอามันดานะคะเป็นร้านอาหารไทย
Eikä tämäkin melkein kävelee.
นะคะ วันนี้เราจะชวนตามากินอาหารไทยที่ประเทศ finland ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เรามาถึงแล้วค่ะแต่กำลังหาที่จอดรถอยู่เดี๋ยว อืมมาค่ะตากินอืม วันฝรั่งนะวัวไปสู่ฮัม มาดูเมนูพ่อน้องตูลี่นะคะมากินร้านอาหารไทยแต่ก็กินอาหารฝรั่งเนาะ
Varamo.
อืม โอ้ยน้องตูลี่นะคะวันนี้พี่เขาจะเปิดร้านเป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะไปเปิดเป็น ร้านอาหารใหญ่ที่เมืองลอยมานะคะทุกคน ได้ชิมดูหน่อยมาจ้าทุกคนเรากลับมาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้โรตากำลังดูดบุหรี่อยู่ข้างนอกนะคะตอนนี้เวลาบ่ายสองนะคะทุกคนก็ วันนี้เนี่ยเราจะเก็บลูกแดงเป็นอ่าออเดอร์แรกของปีนี้นะคะคือถังแรกเนาะเดี๋ยวเราไปดู ป่าลูกแดงกันค่ะว่าปีนี้มันดกนะคะมันดกหรือมันไม่ดกเท่าลูกดำลูกบลูเบอรี่นะคะตามไปชมกันเลยค่ะเรามาถึงป่าเรียบร้อยแล้วนะคะก็อุปกรณ์เหมือนเดิมค่ะเก็บเหมือนกับที่เราเก็บบลูเบอรี่เลยนะคะอากาศหนาววันนี้ต้องใส่หมวกอีโม่งนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคน วันนี้เราต้องเก็บยังไงก็ต้องเก็บนะคะเพราะว่า ลูกค้า อะไรตา โอ้ ใส่อ๋อเดี๋ยวหนูเก็บลูกดำอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยสงสัยต้องให้ตาเก็บลูกแดงแล้วเดี๋ยวฉันจะเก็บลูกดำ เก็บลูกบลูเบอร์รี่นะคะโอ้ย เยอะมากดูค่ะทุกคน โอ้ยดูตา ตาเก็บไปตาอู้หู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  อืม เสียดาย ปะเดี๋ยวให้ตา <laughs> ไหนตรงไหนเก็บได้ทุกครู่นึง อีบนโอ้ย เสียดายเนาะสงสัยป่านี้ไม่มีใครมาเก็บนะคะ ลูกแดงเก็บได้ ได้แรงกว่าลูก ดำนะคะทุกคนเพราะว่า มันมันไม่เละนะคะ มันแข็ง อุ้ยทุกคนดูค่ะงามมาก ปะสงสัยหนูต้องเก็บลูกดำแล้วให้ตาเก็บลูกแดงนะคะ เก็บไปตา อุ้ย ขอถ่ายก่อนเถอะ ขอถ่ายก่อนเถอะแม่เจ้า สรุปเรามามาเก็บลูกแดงนะคะแต่เรา เราสะออนลูกดำ นะคะลูกแดงเนาะ ลูกเล็ก ทำไมปีนี้ไม่ค่อยมีเลยอะ ปกติทุกปีเนี่ยก็คือแบบ อืม แล้วลูกมัน ลูกมันเล็กด้วยนะทุกคนเนี่ยมันไม่ใช่ลูกใหญ่เลยนะคะ แดงๆนี่ใช่หมดเนาะ แดงๆนี่ใช่หมดเลย มาค่ะทุกคน ต้นอ่า ตัวนี้เนี่ยต้นลูกแดงเนี่ยมันจะมีลักษณะที่แบบว่าเป็นพุ่มนะคะเป็นต้นเล็กๆนะคะเป็นแล้วก็ ลูกของมันเนี่ยจะเป็นพุ่มๆนะคะเหมือนลูก องุ่นนะคะตรงไหนที่ พุ่มเยอะหน่อย <laughs> เหมือนลูกองุ่นหนาๆหน่อยเยอะหน่อยเราก็จะเก็บได้สบายอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วคือต้นมันเตี้ยมากทุกคนเราต้องนั่งยองๆเก็บนะคะ เราต้องนั่งยองๆเก็บแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยราคามันไม่ค่อยดีเหมือนเจ้าบลูเบอร์รี่ลูกดำที่เราเก็บก่อนหน้านี้เนาะก็คือเนี่ยค่ะต้นมันติดพื้นเลย นะคะการเก็บก็ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จ้วกจ้วกเข้าไปแต่ประเด็นคือว่า ระวังมันจะหล่น นะลูกมันจะร่วงออกมาเพราะว่าต้นมันเตี้ยเนาะ นะคะ โอ้ยทุกคน เก็บไปเก็บมาฝนมาแล้วค่ะ ฝนลงแล้วฝนลงแล้วต้องรีบแล้วค่ะตรงนี้เหมือนสุกแล้วนะคะสีเริ่มแบบแดงออกเป็นเลือดหมูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราคงจะได้กลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน เต็มถังค่ะทุกคนเก็บหนีฝนเนาะ เนี่ยค่ะ มาเจอตรงที่ลูกมันดกแล้วก็ลูกมันสุกตรงสุดท้ายนะคะ เนี่ยเนาะ แล้วจะบอกว่าข้างๆทุกคน <laughs> ข้างๆถังแดงของเรา ก็คือลูกบลูเบอร์รี่นะคะดำใหญ่มาก เดี๋ยวสอยเอาสักนิดนึงค่ะ ไปทุกคนกลับค่ะ ถังหนึ่งนะคะ เราได้ประมาณถังครึ่งเนาะ ไปคัดทำความสะอาดเอา เนี่ยค่ะ ฝนไล่แล้วค่ะทุกคน เมฆฝนครึ้มมาแล้วนะคะทุกคนเนาะ อุณหภูมิตอนนี้รู้สึกว่าเราเหงื่อแตกแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันร้อนหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณ สิบสอง องศานะคะค่ะทุกคนหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ตะกร้าเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกสุกดียังไม่เต็มที่นะคะทุกคนอุ้ยแดงแป๊ดเลยแสงนะคะ ก็จะ ใส่ตะกร้าทำความสะอาดเหมือนลูกบลูเบอร์รี่นั่นเองนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวจะเทใส่คุถังกันค่ะ ก็ถังนี้เต็ม สิบ ลิตร สามสิบ ยูโรนะคะ ลูก ก็สวยใช้ได้ลูกใหญ่นะคะ เราก็จะคัดเอาลูกที่แบบสี มันยังไม่ค่อยสุกออกนะคะ ใส่ถุง เรียบร้อยค่ะทุกคนหนึ่งถังเนาะ ทุกคนตอนนี้ลูกแดงของเราก็ประจำการ <laughs> อยู่ที่เดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลัง รอลูกค้ามารับเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ลูกแดงของเราถังนี้นะคะ มูลค่า สามสิบ ยูโรค่ะ เราไปเก็บกัน กับตาเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ยี่สิบ นาที เพราะว่าเก็บสองคนเนาะ แล้วคือลูกมันเก็บง่ายนะคะ แต่ตอนนี้ประเด็นคือมันยังสุก คือสุกยังยังไม่สวยนะคะ ก็คือสุกยังแบบปนดิบอยู่เนาะ ตอนนี้หกโมงยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวอีกสิบนาทีลูกค้ามารับนะคะ เดี๋ยวเรารอลูกค้ากันต่อค่ะ พอลูกค้ามารับเรียบร้อยแล้วนะคะ สามสิบ ยูโรประเดิมถังแรกของเราในปีนี้เนาะ แล้ว วันนี้เรามี plan ที่จะกินไส้กรอกกวางกันค่ะทุกคนนะคะ ตากำลังสุมไฟอยู่เห็นไหมคะทุกคน ฝนเพิ่งหยุดตกไปสักพักหนึ่งอากาศดีนะคะ แดดออกเนาะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันค่ะว่าไส้กรอกกวางที่นี่จะเป็นยังไงนะคะ ตาชิมแล้วแหละครั้งหนึ่ง อันไหนไส้กรอกกวาง อันใหญ่เนาะ สามอันหนึ่งสองสาม พยายามพลิกบ่อยๆ อันนี้อันนี้ไส้กรอกหมูปกตินะคะ กวางเขาทำไส้กรอกกวางผสมกับไส้กรอกหมูนะคะ เนื่องจากเขาบอกว่าถ้ากวางอย่างเดียวเนี่ย เนื้อกวางมันจะไม่มีมันนะคะ กินไปแล้วมันจะเหนียว คนฟินเขาก็เลยชอบที่จะเอาเนื้อหมูเนี่ยมาผสมกับเนื้อกวางเพื่อที่จะทำไส้กรอกนะคะ เราได้มาจากเพื่อน พี่คนไทยนะคะที่มาอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวให้ตาลองชิมดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาจากทุกคนไส้กรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินเลยทีเดียวนะคะ ก็ ขอตัวกินไส้กรอกก่อนเนาะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Timo Roosa ไทยฟินขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปและเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ